Korea National University of Art สำหรับคนที่หลงใหลเสน่ห์เมืองกิมจิ มาต่อเนื่องจากคราวที่แล้วกันด้วยทุนการศึกษาที่น่าสนใจอีกทุน จากมหาวิทยาลัยเฉพาะทางด้านศิลปะ ใจกลางกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ตามไปดูกัน ถ้าอยากขอทุนเรียนต่อที่นี่ต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้าง Korea National University of Art เป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางด้านศิลปะ ตั้งอยู่ในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ มอบทุนการศึกษาในปี 2014 ให้แก่นักศึกษาต่างชาติที่ต้องการเข้าเรียนในระดับปริญญาตรีหรือโท สนับสนุนโดยกระทรวงวัฒนธรรม การท่องเที่ยว และกีฬาของเกาหลี สามารถสมัครได้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2556 ผู้ได้รับทุนจะต้องเดินทางไปเกาหลีใต้ในช่วงเดือนกันยายน เพื่อเริ่มเรียนภาษาเกาหลี และเริ่มเข้าเรียนในระดับปริญญาตามที่ได้ทุนในช่วงเดือนมีนาปี 2014 สาขาที่เปิดสอน ได้แก่ School of Music School of Drama School of Film TV and Multimedia School of Dance School of Visual Arts School of Korean Traditional Arts จำนวนทุนที่ให้ประมาณ 20 ทุน รวมทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท ขอบเขตของทุนนี้ ค่าใช้จ่ายรายเดือนเดือนละ 700,000 วอน ค่าเล่าเรียนจนจบการศึกษา ค่าเล่าเรียนภาษาเกาหลีเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นระยะเวลา 5 เดือน ค่าหอพัก ค่าตั๋วเครื่องบิน และค่าทัศนศึกษา เอกสารที่ต้องใช้ในการสมัคร 1. ใบสมัคร 2. พอร์ตโฟลิโอ ซึ่งสำคัญมาก 3. เรียงความและแผนการศึกษา 4. จดหมายอธิบายถึงสถานะทางการเงิน 5. จดหมายแนะนำ 3 ฉบับ 6. ทรานสคริปต์ 7. ใบแสดงการจบการศึกษาจากระดับที่ผ่านมา 8. สำเนาหนังสือเดินทาง 9. เอกสารการตรวจสุขภาพ ยืนยันว่าไม่มีเชื้อวัณโรคและไวรัสตับอักเสบบี 10. เอกสารอื่นๆเพิ่มเติม เช่น ผลสอบวัดระดับภาษาเกาหลี ผลสอบภาษาอังกฤษ เช่น TOEFL IELTS TOEIC ในบางสาขากำหนดว่าผู้สมัครต้องมีผลการสอบวัดระดับภาษาเกาหลี หรือ TOPIK ด้วย ซึ่งสามารถเช็ครายละเอียดได้ในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ทราบรายละเอียดการสมัครกันไปบ้างแล้ว และสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อความมั่นใจได้อีกทางจากเว็บไซต์ www.karts.ac.kr โอกาสดีๆไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ใครที่ชื่นชอบและถนัดทางด้านศิลปะต้องไม่พลาดโอกาสนี้ สมัครขอรับทุนกันได้จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2556 นี้เท่านั้น สนใจก็รีบกันเลยนะคะ